สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับอโรคาวาไรตี้สาระสุขภาพเพื่อคุณค่ะ มีใครบ้างไหมคะที่ร่างกายกำลังต้องเผชิญกับอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวเวลาทำงาน ลองมาติดตามประสบการณ์สุขภาพของแขกรับเชิญในวันนี้ ที่เธอพยายามหาวิธีในการดูแลอาการเจ็บป่วยดังกล่าว แล้วเธอก็ทำสำเร็จด้วยค่ะ เคล็ดลับของเธอคืออะไร ไปติดตามกับคุณฟ้าอรุณรุ่งค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออย
สวัสดีค่ะ
พี่ออยเป็นคนหนึ่งที่บอกไว้ได้เลยค่ะว่าก่อนหน้านี้เธอทั้งเหนื่อยทั้งเพลีย เพราะว่าทำงานหนักมาโดยตลอดใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ประกอบอาชีพอะไรคะพี่ออย
ค่ะ ส่งนมค่ะ
ส่งนม
ค่ะ
คือเราต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วย
ใช่ค่ะ
คือวันหนึ่งเนี่ยตอนเช้าเราต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ
6 โมงค่ะ
6 โมงเช้าแล้วเวลาไปส่งเนี่ยเราต้องส่งตะเวนกี่ที่คะวันหนึ่ง
ค่ะ โอ้โฮเป็นร้อยๆที่ค่ะ
ซึ่งต้องภายในเวลากี่ชั่วโมงคะร้อยๆที่
<chuckles> ก็จาก2 โมงเช้า ก็
ค่ะ
บางทีก็เลิก6 โมงเย็น ถ้าเรารีบหรือว่าอะไรเราก็จะเสร็จไวแต่ถ้าเราแบบไม่รีบเราก็จะโน่นเลย6
ค่ะ
โมงทุ่มหนึ่งบางทีทุ่มหนึ่งถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อื้อฮือ
แฟนบอกโอ้โฮไปขายยาไปขายนมหรือว่าไปทำอะไรเนี่ยบอก
โอ้โฮ
คุยกับลูกค้าด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็วิ่งอยู่คนเดียวด้วย
ค่ะ
เนาะนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นไม่ได้หยุดไม่ได้พักเลย ทำให้เรารู้สึกเพลียอย่างงี้เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากที่เราเพลียแล้วเราก็เลยเปลี่ยนอาชีพ
ค่ะก็เลยอยากหาที่ที่มันไม่เร่งรีบมากอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วพอเราเปลี่ยน ตอนนี้ก็คือ
<chuckles>
เปลี่ยนมาเปิดเป็นร้านอาหาร
ค่ะ
ค่ะ มันทำให้เราเหนื่อยน้อยน้อยลงบ้างไหม
<chuckles> เหนื่อยเท่าเดิมแต่ว่าเวลาสั้นลง
อ๋อแต่ความเหนื่อยนี่เท่าเดิมนะ
<chuckles>
มันเหมือนหนีเสือปะจระเข้เนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
โอ้ยอยากจะหายเหนื่อยนะอุตส่าห์เปลี่ยนอาชีพนะก็ยังไม่หายเหนื่อยอยู่ดี
ค่ะ
นะคะอันนี้เนี่ยพอเปลี่ยนอาชีพก็แล้วอะไรก็แล้ว
ค่ะ
มันก็ยังรู้สึกว่ายังเหนื่อยอยู่ดี ยังรู้สึกเพลียอยู่ดี อันนี้เนี่ยเราทำยังไงอะคะ
ค่ะ ก็เหมือนกับถ้าเราไม่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกินอันนู้นอันนี้เพิ่มพลังไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่บังเอิญวันนี้ไปฟังวิทยุ
ค่ะ
ก็เลยได้ยินเอ๊ะเขาโฆษณาแบบโอ้ชีวิตเรามีค่าอะไรอย่างเงี้ย
อื
หาเงินไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราก็เอ๊ะโฆษณาตัวนี้มันขายอะไรนะเราก็เลย ลองฟังดู
ค่ะ
อ๋อขายน้ำเห็ดเหรอเออน้ำเห็ดเราก็ชอบกินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเห็ด 7ชนิดเห็ด3ชนิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะที่แบบต้มๆทานกันนะเนาะเออค่ะ
เออนั่นแหละ อันนี้ก็เลยเห็นมันสกัดมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองดู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอดื่มน้ำเห็ดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
จากอ่อนเพลียอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกได้เออชักมีแรงอยาก เออสู้อะไรเงี้ย มันหายอ่อนเพลียขึ้นมาอย่างเราเช้ามาเราไม่อยาก
ค่ะ
ได้อยากดีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้พอเออมันก็ช่วยได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกินมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม คือตอนแรกหนีเสือปะจระเข้มาแล้วนะคราวนี้พอหนีเสือปะจระเข้แล้วก็หนีจระเข้มาปะน้ำเห็ดนะ
อืม ค่ะ <chuckles>
<laughs> เรียกว่าปะถูกละ
ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ ตอนนี้ก็คือเรามีร่างกายที่สดชื่นมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ามาช่วงเที่ยงเที่ยงถึงบ่าย
ค่ะ
สู้ตายไหมฮะ
สู้ตายค่ะ
สู้ตายเลยเนาะนะคะแล้วก็อีกทีหนึ่งช่วง6
<chuckles>
โมงเย็นช่วงเวลาทานข้าวเย็นยังไหวอีกรอบไหมคะ
<chuckles> ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ไหวทีนี้น่าจะไหวแล้วล่ะ
ไหวแล้วนะคะโอ้โหนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเนี่ยเรามีตัวช่วยในการสนับสนุนพลังค่ะทั้งพลังกายแล้วก็พลังใจนะคะวันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งค่ะนำน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพมาฝากพี่ออยด้วยนะคะ
<chuckles> ค่ะจ้ะขอบคุณค่ะ
จะได้มีพลังกายเยอะๆค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ จ้ะ
<laughs>
หากต้องทำงานหาเงินอย่างหนัก แต่สุดท้ายกลับนำมารักษาอาการเจ็บป่วย คงไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมล่ะคะ และนี่ค่ะ ตัวช่วยในการดูแลสุขภาพของคุณก่อนที่อาการเจ็บป่วยจะถามหา ต้นตำรับน้ำเห็ดสกัดมัชรูมพลัสของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ